เบลทำอะไรอ่ะ
ขี่จักรยาน
ขี่จักรยาน บีบแตรดิ บีบแตรเป็น
อาจารย์อ่ะ
ช้างเปียกไม่ได้ช้างต้องอยู่ข้างนอกเดี๋ยวช้างเปียก เออบีบแตรบีบแตร ชูสองนิ้วสิคะ พ่อเหนื่อยยังพ่อ ถามดิพ่อเหนื่อยยังคะ
ยังไม่เหลือเลย มันจะแบบนี้ แม่ไปเลย
ถามดิพ่อ
เบลเรียกแม่เรียกแม่ลงมาเล่นด้วย
พ่อเหนื่อยยังคะ
แม่มาลงน้ำ
<laughs> ยังมีที่แม่ลงอยู่นะ
อ้าวหมดรอบแล้ว
หมดรอบแล้วเบลหยอดเหรียญ
ลงเร็ว
เบล
ลงก่อน
หมดรอบแล้ว
ตู้